เสียงคุณแม่ดุเชีย คุณแม่อยู่ไกลหนึ่ง คุณแม่ดุจังเลยโอ้ดูหนาคุณแม่ดูโหดจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใบเฟิร์นใบเฟิร์นใบเฟิร์นของป้าสอนใบเฟิร์นใบเฟิร์นเป็นยังไงคิดถึงกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานเลย คิดถึงกันหรือเปล่า นอนนอนจังเลยฮะ นอนจังเลย นอนจังเลยวันนี้เป็นยังไงฮะบรรยากาศดีฝนตกพรำๆนอนสบายใจเฉิบเลยนะ ฮะ โอ้ย เก่ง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 จังเลยโอ้ยอ้อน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 ไหนไหน มือ อ้อนอ้อนอ้อนจังเลย ฮะ อ้อนจังเลย อุ้ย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  โอ้ยซุกไปไหนล่ะ ซุกไปไหนล่ะคนสวย คนสวยจะซุกไปไหน ไปแล้วนะ ป้าสอนไปแล้วนะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะ ฝนจะตกแล้วไปนาก่อนเด้อ ไปนาก่อนนะคะฝนตกแล้วไปนาก่อนนะ